เทนฮากสัญญาทำเต็มที่เพื่อชัยชนะครับหลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถเอาชนะนิวคาสเซิลที่โอลด์แทฟฟอร์ดไปได้3-2นะครับเทนฮากก็ได้ออกมาปราศัยออกมาพูดต่อหน้าแฟนบอลในฐานะตัวแทนนักเตะและก็ทีมโค้ชครับเขาก็ได้กล่าวไว้ว่าอย่างที่ทุกคนรู้ครับมันไม่ใช่ฤดูกาลที่ดีนักแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนไปผมขอให้พวกคุณทุกคนอยู่กับทีมต่อแต่ฤดูกาลนี้ยังไม่จบครับอย่างแรกเราจะไปที่ไบรตันเพื่อ3คะแนนจากนั้นเราจะมุ่งหน้าไปที่เวมบลีย์ครับและผมให้สัญญากับคุณว่านักเตะทุกคนจะทุ่มเททุกอย่างทุกอย่างจริงๆครับเพื่อเอาถ้วยมาให้ได้และเอามันมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดเรามั่นใจว่าคุณจะอยู่ที่นั่นเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราครับแต่ตอนนี้ผมขอขอบคุณพวกคุณคือแฟนบอลที่ดีที่สุดในโลกขอบคุณครับเอริกเทนฮากก็กล่าวปราศัยขอบคุณแฟนๆในโอลด์แทฟฟอร์ดเนื่องในโอกาสเกมเหย้านัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับก็ถือว่าเป็นการปลุกใจนักเตะปลุกใจแฟนบอลได้แบบดีนะครับผมเมื่อคืนใครฟังเนี่ยขนลุกเลยนะครับผมกับสิ่งที่เขาออกมาประกาศแบบมีความมั่นใจมากๆครับอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีครับก็ขอทำให้ได้อย่างที่พูดไว้แล้วกันนะครับผมแฟนๆอย่างเราจะเอาใจช่วยตลอดไปครับไหนๆก็รักไปแล้วครับก็เชียร์กันต่อไปครับสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ